สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาขายหลังคาจากร้าน EV TECH นะคะ ใครไม่อยากหัวร้อนก็มาสั่งหลังคากับเรานะคะ ใช้สำหรับติดตั้ง Tesla Model Y รุ่นนี้เลยนะคะ รับรองนะคะว่าถ้าติดม่านหลังคา Tesla Model Y จากร้านเรานะคะ ปิดปุ๊บ เย็นปั๊บแน่นอนค่ะ ทุกคนสังเกตได้เลยนะคะว่าม่านบังแดดของเรามีสีเดียวกับตัวหลังคาในรถนะคะ ม่านบังแดดบางรุ่นนะคะ เมื่อปิดม่านแล้วอาจจะยังมีแสงลอดผ่านเข้าไปในตัวรถได้นะคะ แต่ถ้าเป็นม่านของเรานะคะ ไม่มีแม้แต่แสง ยู วี ผ่านเข้าไปในตัวรถได้เลยค่ะ เพราะม่านของเรานะคะ มีสารเคลือบพิเศษ ปิดปุ๊บหนาวปั๊บเลย นอกจากนั้นนะคะ โครงม่านของเรายังทำจากวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมนะคะทำให้แข็งแรงนะคะ แล้วก็น้ำหนักเบาด้วย นี่ นี่ยกขึ้นหัวได้เลยทำให้เวลาติดตั้งนะคะ สามารถยกขึ้นและติดตั้งได้อย่างสะดวกสบายนะคะ เพราะว่ามีน้ำหนักเบานะคะ รีบมาสั่งซื้อก่อนที่จะถึงหน้าร้อนนะคะ เพราะว่ายิ่งอากาศร้อนแล้วก็จะยิ่งแพงนะคะ